ฮาลาลร้านเด็ด by ตราแม่ครัว ร้านอิสลามชวนชิมกับเมนูฟูใจกะเพราเนื้อตุ๋นและข้าวหมกไก่ทอด
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ น้องน้านะคะ จากร้านอิสลามชวนชิมซอยดับเพลิงนะคะ วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำคือข้าวหมกไก่ทอดนะคะ แล้วก็กะเพราเนื้อตุ๋นค่ะ เชิญไปชมได้เลยค่ะ
กะเพราเนื้อตุ๋นเมนูขวัญใจมหาชน วอร์มพริกกระเทียมในกระทะให้หอมตามด้วยเนื้อตุ๋นพร้อมใส่ส่วนผสมความอร่อยอย่างซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง บอกตรงๆว่าแค่ได้เห็นก็น้ำลายสอแล้ว ตบท้ายด้วยใบกะเพราโอ้เธอ มันยั่วมาก และต่อด้วยเมนูที่ 2 อย่างข้าวหมกไก่ทอดได้กรอบแบบกรวบๆต้องทำยังไง ทางร้านใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง มาชุบกับตัวไก่นั่นเอง ที่เห็นอยู่นี้เชื่อไหมว่าตัวไก่กรอบตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย ทานคู่ข้าวหมกหอมๆคือเข้ากันเข้ากันไปอีก ที่เห็นนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนของเมนูในร้าน เอาจริงๆ คือร้านอิสลามชวนชิม มีเมนูครบทุกสไตล์ไทย ใครสนใจแวะมากันเลยจ้า ร้านอยู่ซอยดับเพลิง สุเหร่าบางชัน ถนนหม่อมเจ้าสง่างาม รามอินทรานี่เอง เขตมินบุรี ใกล้เซเว่น เปิดทุกวัน ร้านเปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์ ใครสนใจแวะมาชิมกันได้เลยที่ร้านนี้ สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว